สวัสดีค่ะนะคะวันนี้เราอยู่กับเกม Big Force ไม่อยากพูดอย่างนี้วันนี้เราอยู่กับเกม Brick Force กันนะคะ คือแบบว่าเป็นเกม ที่แบบว่า โคตรมหาตลัยอะ คือแบบ มันเล่นยังไงไม่รู้ เล่นมั่ว มันไม่มีวิธีเล่น เอาจริงๆเลยเล่นไม่เป็น มันไม่มีวิธีสอนเล่นให้ เล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็น พอ แล้วก็ อะไร ไม่ว่าอ่านไม่ ออก อะไร
Fire in
<laughs>